ขอเรียนเชิญคุณเตือนใจรัตนประเสริฐนะคะรองประธานบริษัทสหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดและดารานำนะคะน้องพีทค่ะ
เยี่ยมนะครับ
นะคะเป็นรายการเป็นภาพยนตร์ที่โด่งดังมากนะคะ
ภาพยนตร์เรื่องต่อไปคือเรื่องกอดนะครับจาก GTH GMM iHub Company Limited นะครับคุณคงเดช จาตุรังรัศมีนะครับผู้กำกับ รวมถึงคุณตุ้ย AF และน้องกระแตสุภักษรนะครับ
นี่คือดารานำนะคะทั้งคู่ค่ะ กอดมี3มือเดี๋ยวจำได้3แขนสวัสดีค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ท่านอาจจะไม่ทราบ
วันนี้ไม่เอาแขนที่ 3มาด้วยค่ะตุ้ยสวัสดีค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ โอ้โหอันนี้น่ารักมาก ต่อไปนะคะเป็นภาพยนตร์ที่ดูได้ทั้งครอบครัวจริงๆค่ะกระแตครับกระแตทางนู้นทางนู้น วันนี้มาตัวเล็กๆเต็มเลยค่ะจาก Green Team ขอเสียงปรบมือให้หน่อย
มาแล้วทีมขอเสียงปรบมือให้ทีมด้วยครับนี่แหละ
จากบริษัทอาวงจำกัดนะคะผู้รับรางวัลคุณมณฑลอารยางกูลผู้อำนวยการฝ่ายการผลิต
นะครับขอบคุณนะครับที่ทำให้คนไทยมีสุขภาพจิตดีนะครับ เราขอขอบคุณโครงการดีๆแบบนี้ได้แก่สภาหนังสือพิมพ์แห่งชาติสมาพันธ์สมาคมวิทยาชีพวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์นะครับสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์สมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ สมาคมนักข่าวบันเทิงสมาคมโฆษณาธุรกิจแห่งประเทศไทยสมาคมจิตแพทย์แห่งประเทศไทยสมาคมจิตเวชแห่งประเทศไทยสมาคมนักจิตวิทยาคลินิกไทย
มีสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยด้วยนะคะ
ครับผม
สมาคมนักสังคมสงเคราะห์จิตเวชค่ะสมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิซึมไทยและไทยนะคะสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยมติชนสุดสัปดาห์ด้วยค่ะ
ครับ ครับแล้วก็ในการมอบรางวัลในครั้งนี้นะครับสื่อสร้างสรรค์สุขภาพจิตประจำปี 2551 Mental Health Media Award 2008 ก็เสร็จสิ้นแต่เพียงเท่านี้นะครับในการมอบรางวัลนะครับ
นะคะ แต่ว่าอย่าลืมนะคะว่างานของเรานะคะยังมีอยู่วันนี้ยังมีกิจกรรมอีกเยอะแยะซึ่งพลาดไม่ได้นะคะบนเวทีนี้จะมีศิลปินดารานักร้องมาร่วมกิจกรรมกับเรานะคะไม่ว่าจะเป็นคุณโน้ตวัชรบูลนะคะจะมาร้องเพลงแล้วก็ร่วมพูดคุยด้วยแล้วก็จะมีน้าเน็กเดี่ยวไมโครโฟนด้วยรับรองสนุกแน่ๆค่ะนอกจากนี้ยังมีคุณตีและคุณพระแพงจาก AF4 ก็จะมาร้องเพลงเพราะๆให้เราฟังกันอีกด้วยนะคะ
ครับก็ตอนนี้เป็นช่วงที่ ถ่ายภาพนะครับเป็นช่วงที่ ครับ นี่คือเป็นผลงานรังสรรค์สิ่งที่ดีๆเพื่อสังคมนะครับ และก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับที่มาร่วมงานในสัปดาห์สุขภาพจิตและท่านเหล่านี้ก็คงจะรังสรรค์สิ่งดีๆงามๆให้กับพี่น้องชาวประชาชนชาวไทยต่อไปนะครับ
นะคะนี่คือรางวัล Mental Health Media Award 2008 นะคะสื่อสร้างสรรค์สุขภาพจิตประจำปี 2551 ขอเสียงปรบมือทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับผมขอขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านวิชาญมีชัยนันท์ท่านรัฐมนตรีกรมสุขภาพจิตนะครับท่านนายแพทย์ชาตรีบานชื่อและผู้บริหารของกระทรวงสาธารณสุข
และขอบพระคุณมากค่ะ
กรมสุขภาพจิตทุกท่านนะครับตลอดจนสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ
ยินดีด้วยนะคะ
งานของเราเพิ่งเริ่มต้นนะครับนอกจากนี้งานของเราก็ยังมีการเสวนานะครับโดยอาจารย์สุขุมนวลสกุลนายแพทย์ยงยุทธวงศ์พิรมสารในหัวข้อเรื่องอยู่อย่างไรในสังคมแบ่งแยกซึ่งกำลังเป็นปัญหาระดับชาติในปัจจุบันนี้และมีข้อคิดดีๆสาระดีๆนะครับที่จะเป็นพลังสุขภาพจิตที่ทำให้ชีวิต
ใช่ค่ะ